ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมแล้วก็ ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม ก็มาสวัสดีกันในวัน พฤหัสครับผม ตอนบ่ายมีสายโทรมาหนึ่งสายขอโทษด้วยครับผมไม่รับโทรศัพท์พอดีไปพบคุณหมอมา แล้วก็พรุ่งนี้ผมต้องพาแม่ไปพบคุณหมอตอนเช้าด้วย ก็มีชมให้ดูนะครับผมอันนี้ต้นเดิมๆอยู่นี่บอไปใส่เลยเดี๋ยวนี้ บอไปใส่เนาะ โฟกัสได้ไหมล่ะลูกพี่ ลูกพี่ว่าโฟกัสโอ้ยเนาะ โอเคไม่โฟกัสก็อย่าโฟกัสกลัวจะได้ไหม ย่าเนี่ยไปจากนี้เนี่ยโอเคครับผมก็สองต้นนี้นะครับผมอันนี้ต้นนี้ดอกสวยนะเพราะว่าอันนี้ตอยักษ์ญี่ปุ่นนะอันนี้ดอกสวย อันนี้กัดร้องกัดแรงนะไม้ลักษณะแบบนี้นะดอกก็ไม่เท่าไหร่หรอกดอกตามนี้แหละนะเป็นดอกซ้อนตามนี้กิ่งโครงสร้างก็ประมาณนี้แหละ เนี่ย ตัด โน่นตัดนี่ตัดไปเสียบต้นใหม่นึกว่าดอกแกสวย แต่ก่อนเห็นว่าดอกสวยสวยสวยตอนนี้ดอกทำไมมันธรรมดาธรรมดาจังเลยก็โอเคนะไม้ต้นใหญ่เผื่อท่านไหนอยากจะลองเอาไป เอาไปลำบากนะรดน้ำที่บ้านเจ็ดร้อยรวมส่ง อันนี้เป็นไม้เสียบใหม่นะ อันนี้กิ่งความหนาแน่นแน่นมากหนาแน่นมากดีมากแต่ก็ส่งได้นะหากกล้าซื้อกล้าซื้อก็กล้าส่ง โพไซดอน โพไซดอนโฟกัสเฮ้ยเนาะข้าเจ้าเนาะบอกจากโฟกัสเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นแดงซับอันนี้ทำใหม่นะไม้ก็กิ่งกำลังโอเคใช้ได้แหละห่อได้นะ โหดสวยนะกล้าซื้อกล้าส่งนะครับผมอันนี้กล้าซื้อกล้าส่งเพราะว่าตามนี้นะโหดสวยดีคู่นี้นะครับผมคู่นี้จะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบบาทเพราะไม้ต้นสูงนะครับผมจะมีราคาที่แพงหน่อยค่าส่งจะแพงคนขายก็จะได้เงินเยอะ แต่ว่าหากท่านไหนรับคู่นี้หรือว่าต้นไหนก็ตามทีนะครับผมไม่ได้ส่งให้พรุ่งนี้ส่งวันเสาร์เพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องพาแม่ไปพบคุณหมอแต่เช้าเลยครับผมออกแต่เช้าออกบ้านออกแต่บ้าน ว่าหัวว่าถือไหมเขาเรียกพวกต้องออกจากบ้านแต่เช้าครับผมแล้วผมก็ต้อง เสร็จแล้วก็ไปทำงานต่อครับผมก็อันนี้ก็ไม้เสียบใหม่ก็อย่างนี้แหละนะก็พยายามจะทำตัวใหม่อยู่นะก็มีแต่ตัวเดิมๆมันก็บ่ได้ขายเนาะ แม่บ้าลูกชายเบ้า ให้ลูกชายบ่าวจอมสนอันนี้ก็ไม่สมบูรณ์นะมาถ่ายดูจริงๆเราไปดูเราดูของแท้โดกสวยนะ ไอเลนกล้องนี้ก็ไม่ทำงานให้ก็เลย ดูไม่สวยอ่ามันก็ดอกจะแกมๆแบบนี้แหละนะก็แกมอันนี้เป็นแดงนะแดงก็ แม่ สีแดงก็คือสีแดงนั่นแหละนะ ก็คือสีแดงนั่นแหละเอามาถ่ายดูถ่ายดูมันไม้มันยังไม่สมบูรณ์หรอกต้องรอให้ฝนตกลงมาจะได้น้ำออกซิจะได้ออกซิเจนจากน้ำฝนจะทำให้ไม้เราที่โตไวเพราะว่าไม้ผมมันจะแรงๆหน่อย แพงนะครับผมกว่าจะทำได้แต่ต้นก็ธรรมดาเนาะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเสียบวันนี้มันจะพรุ่งนี้ได้ขายนะผมต้องเผื่อจะเสียบกว่าจะได้มันก็นานกว่าจะต้นตอต้นตอตอโตแล้วก็จะเสียบไม่จริงก็เสียบ มันก็ใช้เวลานะครับผมก็ทำมันก็ไม่มากมี มีมากแต่มันมากไม่สวย ประมาณนี้แหละนะ ก็อยากได้ราคาหน่อยอันนี้จะเผื่อท่านในช่วยพอได้ความไม่แพ้ พบคุณหมอพวกนี้ก็สามร้อยสี่สิบบาทมันไม่แพงหรอกนะถ้าเราจะให้ถ้าเราคิดว่าเป็นการช่วยเหลือค่าเหนื่อยค่าอะไรกันนะก็ไม่แพงหรอกเผื่อเราชอบ ก็ กว่าจะทำได้ทีละต้นเนาะก็ใช้เวลานะอันนี้เจ็ดร้อยไม่สวยบอกว่าไม่สวยนะใหญ่เฉยๆ ไอ้ตัวนี้ใหญ่ดอกไม่สวยหรอกดอกประมาณนี้นะไม่สวยแต่ตัวนี้โอเคใช้ได้นะแต่ว่าเจ็ดร้อยรวมส่งให้มาก็ จะยัดใส่กล่องเดียวกันทั้งหมดไปด้วยกันเลย กันใส่กล่องเดียวกันไปเลยบ่นี่ไงแห้งแถนี่ โอ้ยข้างล่างมันไงแห้งเลยข้างล่างนี่ ไงแห้งกับโอ้ยตัวนี้บ่ไงแห้งไปได้ข้างล่าง ยัดได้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 กล่องเดียวกันเจ็ดร้อย ก็เผื่อจะให้ให้ค่ายาค่าอ่าค่าไปพบคุณหมอนะก็แล้วแต่ ก็ไม่กล้าเรียกราคาหรอกมันไม่สวยพอ แต่ก็เรียกมากเลยนะเนี่ยโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยคุณพี่ด้วยคุณน้าด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจเช้าเย็นครับผมขอบคุณมากครับผมก็ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สวัสดีครับสวัสดีครับผม